เริ่มละ
หันหน้ามายัง กลับหน้าอยู่ไง
ไม่ต้องกลับ ถ่ายไปข้างหน้านู่นนะ
โอเค เปิดแล้วใช่ไหม
เปิดแล้วถ่ายไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเดี๋ยวเขาไปตัดออกเอา
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะยี่สิบห้ายี่สิบหก
วันนี้สหก
สวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบหก เมษายนวันนี้เรามาดูหมอกหน้าแล้งกันนะครับ โอ้เต็มเกือบเต็มผืนนะครับ นี่น่าเชื่อเมษาจะมีหมอกโอ้ ดำหมอก หมอกกระจาย
ฝั่งนู้นก็สวย
โอ้โห เรามาชมหมอกหน้าแล้งกัน วันนี้ยอยเที่ยวตามงบพาเที่ยวครับ เมื่อคืนฝนตกไม่หนักเท่าไหร่ถ้าตกหนักอาจจะ เยอะกว่านี้นะครับหมอก
แต่ดูจากเมฆแล้วมีสิทธิ์ว่ามันจะตก
ทางขึ้นก็ชันมาก อันนี้เส้นทางไปแม่สะกึด นะครับ
บ้านนี้
อ๋อบ้านห้วยหี
เป็นดอยปุยไงเส้นทางไปเที่ยวดอยปุย
อ๋อ
ดอยปุยแม่ฮ่องสอนนะ
อ๋ออ๋ออ๋อดอยปุยแม่ฮ่องสอนอ๋อดอยปุยใช่ดอยปุยเชียงใหม่ ดอยปุยแม่ห้วยหี
ปุยแม่ฮ่องสอน
เห็นว่า หมอกไปขยับขยับเต็มทางเลย
ไม่ใช่นะ ไม่มีรถมา
ไม่มียังไงมันผ่านไปสองสามคันแล้วนี้
ไม่เป็นไร
ฝนฟ้าก็ทำท่าจะตก อู้หู
นี่เห็นไหม
มันเต็มผืน นี่ครับหมอก หมอกเมษา ใครว่าบ่มีมีครับที่แม่ฮ่องสอนเกิดขึ้นแล้ว
เขาถึงเรียกว่าหมอกส ฤดูไง
เขาว่าเมืองสามหมอกก็สามหมอกจริงๆนะมีทุกฤดูครับ ฝนร้อนหนาว นี่หมอกหน้าฝนเอ้ยหมอกหน้าหนาวเอ้ยหมอกหน้าร้อน โอ้ดูประเทศพม่านะ หมอกเพียบเลย
บอกพี่ก็ไปหันกล้องมาทางนี้แล้วกล้องก็ไม่ได้แพนไปทางโน้น
ก็กล้องไปทางนู้นแหละ โอ้ประเทศเพื่อนบ้านเมียนมานี่มองไม่เห็นเลยครับหมอกมีแต่หมอกมีแต่เขา ไม่มีเราเลย แนว โอ้ทางขึ้นก็ชันครับขึ้นได้แค่เกียร์หนึ่งครับโอ้ยอยเที่ยวตามงบ ตอนนี้นาย ผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์ไม่กันไป
หันไปทางโน้นบอกอยู่ทางโน้นเดี๋ยวจะเลยไปแล้ว
ไป มา ดูเส้นทางครับคดเคี้ยวขึ้นเขาได้แค่เกียร์หนึ่งนะ โอ้โอ้แม่เจ้าหมอกเมษา นี่แหละครับเขาว่าเมืองสามหมอกแต่แต่ครับเจ้า อยู่ข้างล่างปูนก็เมืองแม่ฮ่องสอนนะเจ้า เป็นคนภาคกลางแต่กระแดะ แอลไอ ผู้คำเหนือ
จริงๆแม่ฮ่องสอนเขาพูดกำไตกันนะ
อ๋อครับไต
มวยสุก
มวยซึ่งขาอ้อ
มวยสุก หมายถึงว่าหมอกปกคลุมอ่ะ
ตอนนี้ มันเป็นช่วงฤดูการผลิ แตก ผลิอะไรเขาเรียกอะไรผลิใบ
ต้นพวงอ่ะ
เออต้นพวงนะครับเรารอฝนอีกสักพักนึงเราก็มาหาเก็บเห็ดเผาะได้แล้วนะครับดูโอ้โห มีแต่ต้นพวง ใบเขียว หนาวมาก เมษาหาอะไรนะจริงๆขี้มูกก็จะไหล โอ้โน่นนะเมืองสามหมอกอยู่ข้างล่างพูดนะครับ โอ้
เดี๋ยวเราจะไปจุดที่มันมีหมอกไหลมาสามารถแบบปะทะร่างได้
ตอนนี้เราจะไปจุดที่มันมีหมอกไหล
ใช่ตรงหน้าผาไง
แถวหน้าผานะครับ ตอนนี้ก็ชมวิวข้างๆไปก่อน เส้นทางนี้ก็คือเส้นทางไปดอยปุยห้วยฮีบ้านห้วยฮีนะครับ
ใช่ใช่
ไป
อู้สวย
เส้นแม่ปูลิงอะไรนู่นนะครับโอ้เส้นไกลโอ้
ห้วยปูลิง พอสวัสดีค่ะ
รถ
<laughs> รถผอลงไปโน่น
พอไหนครับ
ผอโรงเรียนบ้านห้วยปูลิง
อ๋อ เราก็ไม่รู้แล้วครับเจอใครมั่งเราไม่รู้จัก
อ๋อเจ้าเกตไง นี่เวิร์กนี้สวย
โอ้บ่อย ครับเราจะถึงที่จอดรถพักรถแล้วนะครับถึงศาลา
ไปเดี๋ยวเราเปิดเลยไปอีกหน่อยไหมแล้วค่อยกลับมา
ข้างบน เอาได้ได้
ไปตรงที่มันหน้าผา
เออโอเค
หมอกไหล อุ้ยเราต้องมาเดานะมันเหมือนจะไม่มีนะวันนี้
แถวนี้ก็ แถวนี้คือไม่มีแล้วเพราะข้างหน้าไม่มีแล้วนะ
เออปกติถ้าตรงนี้มีเนี่ยหมอกมันจะไหลมาปะทะเลย
แต่เราก็จะไปทำไมอ่ะ
ไปดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็เลี้ยวกลับมามันไม่ไกล เราต้องผ่านช่องเขานี้ช่องเขานี้สวย
นี่เขาเรียกเขา เขาเรียกอะไร
มันโดนผ่าซีกไง
มันเป็นอะไรที่เออ บรรยายไม่ถูกหรอกครั้บดูเหมือนอยู่ในเมือง
วู นู่นน่ะ
เมืองนอกครับป่า สีเขียวผสมสีเหลืองผสมสีอะไร
ผสมต้นไม้โดนไฟลวก
เออ เนี่ยเดี๋ยวเขาจะต่อถ่ายรูปตรงนี้นะข้างล่าง
ใช่
ข้างล่าง จุดที่เราเห็นนี่มันเป็นหมอกนะครับแต่ถ้าเรามองขึ้นมาจากข้างล่างนี่มันจะเป็นเมฆ
อะไรนะ เป็นฝุ่น
เมฆกับหมอกนี่มันก็อันเดียวกันนะเนาะ แต่มันมันเรียกคนละอย่างอยู่หน้าสถานที่คนละอย่างมันก็เลยเรียกคนละอย่างถ้าอยู่ข้างล่างมองขึ้นมาเขาจะเรียกว่าเมฆ ถ้าอยู่ข้างบน
ไม่ฝนอะไรเงี้ย
สูงกว่า เราจะเห็นเป็นหมอก อ้อ มันก็แปลกดี
เห็นฝอยลมไหม นั่นน่ะอยู่ตรงยอดไม้นั่นน่ะ
อะไรอ่ะ
ฝอยลมฝอยลมถ้าอากาศไม่ดีมันจะไม่เกิดขึ้นเห็นไหม
อ่าเห็นละ
มันเหมือนกับหนวดฤาษีอ่ะ
อ่าอ่าอ่าดูทางเถอะดูทางเถอะ ทางแห่งแคบอยู่
ไปได้น่ะ
โตไปได้อ่ะเฮาเสียวอ่ะเขาดูข้างล่างนะมันมีแต่อะไรก็ไม่รู้ มันไม่มีอะไรให้กระดาษได้ค้างบ้างเลยนะ
โอเคเวิร์กนี้แหละสวยสุดละเราจะจอดกันตรงนี้แล้วก็ถ่ายรูปกันตรงนี้
ได้อยู่ ข้างหน้ามันคงไม่มีแล้วล่ะตันแล้ว
ใช่ใช่ แต่ว่าเราจะจอดรถกันแถวนี้แล้วก็เดิน
เนี่ยจอดข้างบนนี้ก็ได้เนี่ย
เออ เดินถ่ายรูปแถวนี้
อ๋อเราจะจอดกันจุดนี้นะครับที่จุดที่ไม่อันตรายจุดที่สูง เฮ้ยไปอีกหน่อยสิ
ใช่เหรอ จุดที่รถมันจอดแล้วไม่เอียง
เออไม่ไหลไม่เอียง อ๋อ ข้างล่างใต้ผืนหมอกนั่นก็คือเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับ ถูกปกคลุมไปเรียบร้อย นี่คือหมอกเมษานะครับ หมอน่าเชื่อโอ้ป่ากำลังเขียวเลยครับ นี่ฝนตก น้อยเดียว
ดีนะเลนไม่ฝ้า
ถ้าตกหนักกว่านี้มันก็โอ้โหหมอกจะสุดยอดกว่านี้
ข้างล่างน่าจะเวิ้งสวยกว่า
ไปตะละ อันนี้เรามากับยอยเที่ยวตามงบครับนี่เจ้าของเพจครับแอดมินเลยครับมานำเที่ยว ลูกเพจคนนี้ก็เดินตามต๊อกต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กถ่ายรูปให้
เปลี่ยนกันไงที่ตัวเองไปตกปลาเขาก็จำเป็นต้องถ่ายรูปตกปลา
นั่นเขาทวงเขาทวงคืนแล้ว เขาไปเอาแรงเราเราต้องมาใช้แรงเขาแล้วครับ
ยังไม่ถึงต้องข้างล่างนิดนึง ถ้าไปดอยปุยก็ถ้าจะสวยนะเนี่ย
ไม่ไม่ต้องครับวันนี้ทำงานครับอย่าทะโลครับ
ไปดอยปุยนะ แต่ขอเอาที่มันไหลๆนิดนึง ให้เห็นความไหล
เดี๋ยวก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อน
ไม่ถือแล้วเหรอ?